สวัสดีครับ มาพบกับที่ช่อง Somwang BanBan นะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวเฉยๆครับ สำหรับคนที่ เล่นมาแล้วมีเงิน M เกิน 9 ล้าน M แล้วนะครับ สามารถไปแลกที่รางวัลได้เลยนะครับ วันนี้มีกิจกรรมนะครับ ไปที่รางวัลนะครับ สามารถเอาเงิน M เนี่ย 9 ล้าน M เนี่ยครับ มาแลก True Money Wallet ได้นะครับ 50 บาทนะครับ ตรงนี้ เป็นกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 3 จนถึงวันที่ 5 นะครับ เดือนนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่ตรงนี้เลยใส่ wallet ไปของผมแลกไปแล้วเนี่ย แลกเลยก็เข้าเลยครับเนี่ย ใช้เงิน M 9,000 M แลกบัตร True Money 50 บาทนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับ แค่มาแจ้งข่าว ครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ สมัครใหม่ก็ ช่วยกัน โหลดผ่านลิงก์ที่ผมแปะใต้ลิงก์คลิปเก่าๆด้วยนะครับ หรือไม่ก็ใส่รหัสคำเชิญ ตรงนี้เลยนะครับ รหัสนี้เลยนะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แค่มาแจ้งข่าวเฉยๆนะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะไปแจ้งเรื่อยๆนะครับอีกอย่างหนึ่งตอนนี้มีกิจกรรม เล่นคูณ2นะฮะ ก็เล่นทุกอย่างตามระยะเวลานะครับ อย่างเช่น กิจกรรม ของแต่ละช่วงเวลาก็จะมีคูณ2หมดเลยนะ2เท่านี้นะครับ ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7ธันวานะครับ เนี่ยเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเป็นช่วง1ทุ่มถึง2ทุ่ม คือ เวลาเราเล่นช่วงเวลาพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะแจกนะ เอาจริงๆแล้วอ่ะค่อนข้างจะทำง่ายนะครับ แนะนำเพื่อนๆลองเล่นดูเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ